มันมันมันอยู่หลังไอเอลสวย
หัวแตก
Easy go.
เป็นอย่างนี้ดิเฮ้ย อืมเลื่อนละเลื่อนละเลื่อนละว่าอะไรว่า ปิงวิ่งอยู่แค่สิบเองอะ โอ้โหโอ้โหเฮียบอกปิงวิ่งวิ่งเลื่อนเลื่อนสิบนี่ก็ตกจัดเลย พี่กันพี่กันเล่นปืนพกอย่าไปคนเดียวพี่กันขับมาพี่กัน กันเล่นเล่นไม่กลุ่มพี่กันเล่นเป็นกลุ่มปืนพกเล่นเป็นกลุ่ม พี่กันบอกว่าปืนพกเล่นเป็นกลุ่มพี่ พยายามเล่นเป็นกลุ่มพี่อย่ามาเล่นเป็นกลุ่ม วิ่งไปหารอบก่อนไป
หัวหัวหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
โอเคโอเค จุบไม่ได้จุบไม่ได้ เล่นโซนบ้านไหม
รอหัวหัวแตก เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยพี่กันก่อน เรียบร้อย มาใหม่ ยังไงเราก็ต้องชนะ
โอ้มวยไทยก็มา ปิงว่ะ
เฮ้ยผมแตกมามามาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ย สวย
สวย
พี่ทำอะไรของพี่วะ วันนี้พี่เล่นเอ๋ยจังวะโอ้พี่กันโอ้ <laughs> เรียบร้
เฮ้ย
อยห้าหรอ
โอ้โห ดาวหนึ่ง
โอ้ยวิ่งไม่ออกโทษที
พี่มาเลยพี่พี่เจ็บเจ็บเจ็บ มาเลยมาเลยล็อกหัวมาเลยมาเลยเจ็บเจ็บพี่เม็ดเดียวตาย อัดตัว
เฮ้ย ดาวสาม
ชุบก่อนชี่ชุบก่อนชุบก่อน ร้ายจูชุบอ่ะโอ้ล็อกหัวจะตายแล้วพี่เจมส์
เข้าหัวแล้วไม่ตายว่ะ
ว่ะชวนแล้วอ่ะ ดูเอานะพวกคิวอ่ะ มาดิเห็นละเห็นละ
อยู่ไหน
พี่ยิงเข้าหัวแล้วแม่งไม่ตายว่ะงง
โอ๊ย
มาดิ ระวังระวังมันอยู่บ้านเอล เจ็ดเคสามสี่ตัวเลย
มันเอลขอไม่มี
มันเอลมันเอลสามสามสี่ตัวเลย
โหแล้วเองโดดอย่างนั้นอ่ะ
มันมันเอลมัน มันมันมันนอนอยู่มันมันนอนอยู่ เขาเข้าหัวสอง มามาดิ
นี่ไหน
โอ้ มันไม่ทันอ่ะมันใต้บอลก่อน ร้องอ่ะเฮ้ยเฮ้ยร้องอ่ะ เข้าหัวสอง
เฮ้ยเอาดิดิ ซ้ำซ้ำ
เข้าหัวสอง
พี่กันพี่กันพี่กันไม่เอาพี่กันพี่กันพี่กันไม่เอาไม่เอาพี่กันพี่กันไม่เอาไม่เอา
ขึ้นขึ้นชั้นหน่อย ชาร์จหน่อยขึ้นชาร์จหน่อย
พี่กันที่ผมพี่กันพี่กันอย่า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 
มาดิมาดิ
ตัวเน้นเน้น โหพี่กันบอกว่าไม่เอาพี่กัน เนี่ยมารอรอรอยิงตอนมันโดดหลังบ้านดีกว่า
มามามาดิมาดิ มาดิครับมีการร้องโปรอะ ดาเมจสองแปดอะมาดิ
ผมพี่กันไม่น่าเลยผมว่าจะชวนพี่กันเล่นเล่นดักในบ้านเนี่ย
ไม่เป็นไร
พี่กันรีบไปพี่กัน
มันมันมันอยู่หลังไอเอลสวย
หัวแตก ไม่ใช่ปะเล่นเล่นดักหลังบ้านเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ปะ
สวยนี่เนี่ยให้มันรู้ว่าใครใหญ่ มาดิมาดิ
พี่ต้องเชื่อผมมันละเล่น
โผล่มาดิมันโผล่มา สวย
ตอนในเป้า
หกคิวแล้วไม่สองแปด
กันในเป้า
สิ่งสถิตอยู่ในตัว โอ้โหเงียบหมดเลย
เอ๊ะ เขาเขาหัวเขาสามตัวแบบหัวสองเมตรสามตัว แต่มันชุบกันได้ ไม่ใช่เองดูแล้วเมจพี่ดิสองแปด
เจ็บเจ็บเจ็บอย่างน้อยก็เสีย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อย่างน้อยก็เสียยากล่องหนึ่งละ
เข้าหัวหนึ่งเข้าหัวหนึ่ง ยิงยิงสองเมตรเข้าหัวหนึ่งเมตรอ่ะ
พี่พี่ก็ตกว่ะเฮ้ย
เจ็บอะ
ไม่ใช่นะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมผมผมไหมเนี่ย มันเหมือนผม มันโผล่มา
มันไปตรงล็อกหัวมันไปตรงที่เกมระวัง
พี่ไม่เห็นละ มันอยู่ตรงไหนนะ
พี่กันอยู่อย่างนั้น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 พี่กันถอยมาถอยมา
ก็ไม่ได้หรอกพี่ พี่พี่ตรงกลางมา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 ประตูประตู
เจ็บเจ็บเจ็บ
พี่กันไม่ซื้อปืนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยอย่างเงี้ยดักให้ละเอามาดิ
ล้ม
พี่เขาบอกว่าเขาหมดเขาไม่ต้องซื้อปืนเดี๋ยวเขาที่หนึ่ง
พี่พี่กันพี่กันไม่อยู่ตรงล็อกหัวก็ได้พี่กัน
พี่การมาหาผมพี่การมีปืนมีปืน พี่กันตรงนู้นนะตรงนู้นนะตรงวอลขาวอ่ะมีศพ ไปตั้งไอ้วอลปิด
ปาเบิลแฟดแม่ง ปาเบิลแฟดแล้วมาดิ
ของอะไรเก็บของอะไรพี่กัน
รอบนี้เราห้ามห้ามปาปาระเบิดนะ
โอเคโอเคห้ามพลาดห้ามพลาด
เดี๋ยวมันร้องอีก อ่า
ในสองตัวแอบอยู่ตรงไอ้วอลขาว
อุ้ยเฮียนั้นโดนหัวพี่ว่ะ
เจ็บเจ็บ
แตก
สวย
ต่อต่อเลือดไปพี่ต่อต่อเลือดเลือดมันไป
อยู่ข้างล่างอยู่อยู่ อยู่อยู่ข้างล่างเต็มเลย
เฮ้ยพี่พี่หน้าจอบัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป
หน้าจอบักหมุนไม่ได้
ปิดเคแล้วพี่
แม่นหัวเลย
ดาวหนึ่ง
พี่การพี่การพี่การ
ดาวหนึ่งแล้ว
จบละ หน้าจอหมุนไม่ได้เป็นไรเนี่ย
เข้ามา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 ยึดโซนยึดโซนข้างในไว้ยึดโซนข้างในไว้ยังไงมันต้องดันวงอยู่แล้ว
เห็นพี่หน้าจอหมุนไม่ได้ ทัชสกรีนไม่ได้พี่ไม่รู้ว่าเป็นไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
หัวเน้นๆบอกเลย
พี่ทัชสกรีนไม่ได้
รู้จักเปล่าไหนไหนมันอยู่ตรงไหนใหญ่รู้นะ
ข้างบนเปล่า
อยู่อยู่
แอบข้างบนเปล่า
ใช่ใช่อยู่บน
โอ้ย สกรีนไม่ได้ หน้าจอเป็นไร
หน้าหน้าอยู่เดี๋ยว
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นพร้อมกันคนละไอฝั่งละสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่อยู่ เจอละ โอ้ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ยแหลกแหลกแหลก เนี่ย เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะพี่หน้าจอเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ มันซ้ำผมเยอะเฮ้ย มันซ้ำ
เกินไปเปล่าครับบางทีอ่ะคุณเกินไปเปล่า
มา ตามนี้ด่านนี้น่าจะเล่น
เฮ้ยหน้าจอไม่สกรีนอะไรเนี่ย เฮ้ยเกินไปเปล่า ทัชสกรีนไม่ติด
อย่าอย่า อย่าขโมยไอ้บอลนะ
หมุนหน้าจอไม่ได้อะตัว
ปล่อยพี่แล้วนะ เมื่อวานสายแฟนก่อนไอ้เป้าไอ้เหี้ยมีวงมีวอลไอ้กาแฟอีก เป็นยาอ่อน คงคงเป็นแฟนอะไรอะ ดูพี่นี่
วางมาได้ อุ้ยหน้าจอหมุนไม่ได้อีกละ อะไรไม่รู้อ่ะ
บอกขอวางก่อนไอ้เป้าไอ้ก็เกินไปมึงจะตัวติดกันขนาดไหนไอ้เหี้ย
ก็มาดิครับไม่กลัวอยู่แล้ว มาดิครับโอ้ มันมันมันโดดไง
ทำไมมันเล่นอย่างนั้นอ่ะทำไมเล่นอย่างนั้นอ่ะ
โง่ใช่ไหม สงสัยมันยอม
ยอมเหรอเฮ้ยเกินในเป้าไอ้ยอมว่าเกินในเป้า
มันยอมมันแหละดูจากห้าศูนย์แล้ว
บอกแล้วถ้าเล่นอย่างนี้คือเล่นไม่ได้เล่นกับเราไม่ได้หรอกเล่นบอลอย่างเงี้ย ไอ้นี่ระวังระวังระวัง
มันยิงยิงผมแล้วว่า วะ มันยิงผมแล้วมันเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ผมผมลองข้างล่างอะ ลงมาหัวหัวแตกอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปครบ
แล้วมันยิงผม
ขึ้นไปครบไปหน่อย
มันยิงผม รอบบ้านเลยอะดักตรงมุมมุมประตูอะ พี่พี่เปาว่าไปดักตรงมุมประตูอีก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไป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 ต้องไม่ต้องขึ้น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 
ฝั่งอะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ยังไงต้องลงมายังไงก็ต้องลงมาไม่ต้องขึ้น มาเล่นดักมุมนี้ไว้
ดักนั่นแหละพี่ดักดักมันเลยดักมันเลย ไหวไหวเปล่าไหวเปล่า
ผมก็ไม่ต้องขึ้นเล่นเล่นดักมุมไว้เนี่ยมันมาเชื่อดิมันต้องลงมาอยู่แล้ว เนี่ยมันลงมาแล้วเนี่ย
นั่นแหละ
แรก นี่ไงล่ะ
ว่า รักรักพี่พี่นั้นเถอะพี่พี่กัน
ถ้าเล่นถ้าไม่เล่นเล่นเกมยังแพ้อ่ะเองก็คิดเอาละกัน
ถ้าผมน้ำไม่เจ๊กว่า
บอกแล้ว สายแบกไม่แจกนะครับ โอ้เองนะไม่เยอะกว่าเองกันได้เป้าบางทีอ่ะเฮ้ยพี่ก็โอ้โหเองกันได้เป้า โอ้โหร้องเป็นโปร
Place down. Taking over, yeah, we taking over the game. Yeah, we taking.